พี่อูนะคะพนิดาสวนวงศ์นะคะวันนี้สวัสดีทุกท่านทั่วประเทศนะคะก็เรียนรู้อยู่ที่หาดใหญ่นะคะปัจจุบันก็ทำธุรกิจแอมเวย์นะคะก่อนหน้านี้นะคะเรียนจบปริญญาโทแล้วก็มีโอกาสทำงานอยู่ในห้องแลบนะคะทำวิจัยผลิตภัณฑ์อาหารก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องแลบประมาณ3ปีตอนนั้นเริ่มไม่โอเคกับงานประจำแล้วเพราะเรามีความรู้สึกว่าทำงานอยู่ในห้องแลบอนาคตมันเสี่ยงกับปัญหาสุขภาพเพราะเราเห็นตัวอย่างหลายๆคนนะคะเพราะว่าห้องทำงานกับห้องแลบก็อยู่ในห้องเดียวกันเลยนะคะห้องกินข้าวก็อยู่ในห้องเดียวกันเลยนะคะก็ตอนนั้นเปิดใจประทับใจ ผลิตภัณฑ์ของ Amway นะคะพอเราเปิดใจในตัวผลิตภัณฑ์แล้วนะคะก็เริ่มเบื่องานประจำ ก็เลยพาตัวเองมาเรียนรู้ตอนนั้นยังเป็นแบบออฟไลน์นะคะไปเรียนรู้ดูนะคะว่าธุรกิจ Amway เป็นยังไงนะคะก็ได้ฟังแผนการตลาดก็ทำให้เราเข้าใจว่าวันนี้ธุรกิจ Amway เป็นงานเดียวที่สำเร็จแล้วเราสามารถมีไลฟ์สไตล์ชีวิตตามที่เราต้องการได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทำถึงจุดจุดหนึ่งทำให้เรามีรายได้แบบ passive income ไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตนะคะใช้เวลาช่วงสั้นๆ3ปี5ปีนะคะทำธุรกิจ Amway ประสบความสำเร็จหลังจากนั้นเราก็ได้ใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นมรดกให้กับลูกเราได้ด้วยนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะมีงานอะไรนะคะลูกเราจะทำงานอะไรแต่วันนี้นะคะเราสร้างธุรกิจเพื่อรองรับอนาคตของลูกนะคะมันไม่เหมือนกับงานเดิมๆนะคะมันเป็นมรดกอาชีพแต่วันนี้ธุรกิจ Amway เป็นมรดกรายได้นะคะก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้แล้วก็สร้างธุรกิจ Amway นะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Amway นะคะมีหลากหลายกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็แบรนด์นี้นะคะผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ตัวเองได้ใช้สุดท้ายเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มสุดท้ายที่ได้ทานนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจบวิทยาศาสตร์มานะคะไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆแต่พอเข้ามาสู่ระบบทำให้เราได้เรียนรู้รู้ที่มาแล้วมองเลยว่าปัจจุบันนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำคัญมากๆนะคะ ก็วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่มาแนะนำนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญพูดถึงก็ทุกคนในห้องนี้เพราะปัจจุบันนะคะ เราทำงานนักเรียนเรียนหนังสือทำธุรกิจสร้างธุรกิจส่วนใหญ่เราจะทำผ่านสมาร์ทโฟนนะคะไม่มีใครนะคะไม่มีโทรศัพท์ตื่นเช้าขึ้นมาเราต้องสไลด์เล่นโทรศัพท์สไลด์สร้างธุรกิจก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นสุขภาพดวงตาเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะวันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์สารอาหารเพื่อดูแลสุขภาพดวงตานะคะความสำคัญของดวงตานะคะแล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหากับดวงตาของเรานะคะดวงตานะคะเป็นหนึ่งในอวัยวะสำคัญของร่างกายเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการมองเห็นและมีความจำเป็นนะคะต่อการใช้ชีวิตแต่ดวงตามีความเปราะบางนะคะเสียหายง่ายเสี่ยงต่อการเสื่อมสภาพจากหลายปัจจัยในการใช้ชีวิตประจำวันทั้งการทำงานผ่านหน้าคอมพิวเตอร์นะคะการพบเจอแสงแดดแสง UV ก็มีผลนะคะความร้อนมลภาวะจำพวกฝุ่นควันและลมร้อนแห้งนะคะก็มีผลต่อปัญหาดวงตาเราได้นะคะแล้วก็ปัจจุบันกลุ่มแสงสีฟ้าก็เข้ามามีบทบาทด้วยวิถีชีวิตของคนปัจจุบันผ่าน ปัจจัยเหล่านี้นะคะหน้าจอหรือแสงจากดวงอาทิตย์ก็ส่งผลทำให้เกิดอนุมูลอิสระซึ่งสร้างความเสียหายส่งผลต่อการมองเห็นสีต่างๆได้นะคะ แล้วปัญหาของดวงตาจากอนุมูลอิสระนะคะอนุมูลอิสระก็อย่างเช่นมลพิษในอากาศองค์ประกอบในอาหารคลื่นและรังสีในธรรมชาติไม่ว่าจากดวงอาทิตย์แสง UV หรือแสงสีฟ้านะคะยาบางชนิดเมตาบอลิซึมของออกซิเจนในร่างกายนะคะการย่อยทำลายแบคทีเรียภายในเซลล์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงมันก็จะทำลายเซลล์ดวงตานะคะแล้วอนุมูลอิสระทำลายเซลล์ดวงตาได้อย่างไรนะคะมันจะไปทำลายโปรตีนแบบเยื่อบุผิวของเลนตานะคะและเรตินาทำให้ความมั่นคงของเซลล์พังทลายลงนะคะแล้วก็เชื่อมไขมันกับโปรตีนบนเยื่อบุผิวเข้าด้วยกันทำให้ผิวเซลล์เปราะกระด้างทำหน้าที่ได้ไม่ดีนะคะแล้วก็ทำให้เซลล์เกิดโพรงเชื้อโรคก็จะผ่านเข้าไปได้ง่ายทำลายเยื่อหุ้มนิวเคลียสเปิดนิวเคลียสออกทำให้ถูกทำลายได้ง่ายขึ้นนะคะทำให้สารพันธุกรรมเปลี่ยนแปลงไป รบกวนภูมิคุ้มกันนะอันนี้ก็เป็นผลของอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ดวงตาของเรานะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับดวงตาและสายตามีอะไรบ้างนะคะเขาคาดหมายนะคะว่าในปีคศ 2030 ตอนนี้ก็ 2024 ใช่ไหมคะอีก 6 ปีข้างหน้านะคะในสหรัฐอเมริกานะคะโรคดวงตาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากโรคอะไรบ้างนะคะก็ได้แก่โรคจอประสาทตาเสื่อมจากอายุเพิ่มถึง 75% เลยทีเดียวถือว่าเยอะมากนะคะต้อหินจะเพิ่มประมาณ 59% ต้อกระจกเพิ่มขึ้น 59% นะคะ ภาวะเสื่อมด้านการมองเห็นในยุคดิจิทัลเป็นผลมาจากการใช้คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเป็นเวลานานหรือใช้ในสถานที่ที่มีแสงน้อยแสงไม่พอบางคนปิดไฟมืดนะคะก่อนนอนก็เล่นโทรศัพท์นะคะมันอันตรายมากทำลายดวงตาของเรานะคะวงการแพทย์พบปัญหาเกี่ยวกับดวงตาและการมองเห็นของผู้ใช้คอมพิวเตอร์จอ LED มากขึ้นเป็นผลมาจากความสามารถของดวงตาลดลงเมื่อต้องทำงานใกล้จอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานหรือว่าใช้ในที่ที่แสงสว่างไม่พอนะคะก็จะทำให้เกิดความเครียดและสรีระของดวงตารวมถึงระบบประสาทอื่นๆนะคะภาวะการมองเห็นเสื่อมจากคอมพิวเตอร์ก็จะมีอะไรบ้างนะคะสายตาผิดปกติที่ไม่ได้รับการแก้ไขการจัดวางท่าการทำงานไม่เหมาะสมอัตราการกระพริบตาลดลงอุปกรณ์เครื่องมือไม่เหมาะสมมีแสงสะท้อนหรือการหักเหแสงจากหน้าจอแล้วก็ความเครียดนะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีอาการต่างๆนะคะไม่ว่าดวงตาเครียด เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ มองเห็นภาพไม่ชัดตาแห้งนะคะเคืองตาอาจจะปวดคอไหล่หลังนะคะอันนี้ก็เป็นภาวะการมองเห็นเสื่อมจากคอมพิวเตอร์นะคะ โรคที่เกี่ยวกับดวงตาและสายตา เหมือนที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้นะคะโรคดวงตาที่รุนแรงอาจส่งผลให้ตาบอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุนะคะ โรคแรกเมื่อกี้ที่กล่าวถึงไปก็คือจอประสาทตาเสื่อมจากอายุก็จะเกิดจากเซลล์รับแสงที่จุดรับภาพเสื่อมสลายนะคะแล้วก็โรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยก็จะมีชนิดแห้งและชนิดเปียกชนิดเปียกเกิดจากการแตกของหลอดเลือดฝอยนะคะปัญหาจะรุนแรงกว่านะคะแล้วก็ทำให้มีโอกาสเกิดตาบอดสูงกว่านะคะแล้วก็ สัดส่วนชนิดแห้งและเปียกอยู่ในอัตราส่วน9:1นะคะทำให้คนสูญเสียการมองเห็นจากโรคนี้นะคะแล้วก็มีต่ำกว่าจำนวนผู้ป่วยนะคะด้วยโรคนี้นะคะ โรคต้อหินสาเหตุเกิดมาจากความไม่สมดุลของของเหลวภายในดวงตานะคะการสร้างและการไหลออกจากดวงตาไม่เท่าเทียมกันของเหลวค้างอยู่ในดวงตามากกว่าความดันในดวงตาสูงขึ้นคนกว่าครึ่งมีปัญหาโดยไม่รู้เพราะมันจะไม่มีอาการบ่งบอกนะคะจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าการมองภาพด้านข้างเริ่มสูญเสียไปพัฒนาไปยังดวงตาข้างที่เหลือนะคะ จอประสาทตาเสื่อมจากเบาหวานที่เขาเรียกว่าเบาหวานขึ้นตาก็จะพบในผู้ป่วยเบาหวานที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินเกณฑ์เป็นระยะเวลานานก็จะส่งผลต่อหลอดเลือดในดวงตาบริเวณจอประสาทตาเกิดภาวะเสื่อมนะคะแล้วก็มีอาการตามัวซึ่งอาจร้ายแรงถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นหรือตาบอดนะก็เห็นหลายๆคนนะที่เบาหวานขึ้นตานะคะสุดท้ายแล้วก็มองไม่เห็นตาบอดนะคะปัญหาของดวงตาและสายตากับการใช้โภชนาการนะคะวันนี้ถ้าไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะคะเราสามารถใช้โภชนาการในการดูแลปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ จากแสงสีฟ้าหรืออนุมูลอิสระทำลายเรตินาและจุดรับภาพนะคะก็สามารถป้องกันนะคะวันนี้เราเลือกที่จะป้องกันได้นะคะป้องกันโดยการเสริมสารสีเหลืองลูทีนซีแซนทีนไลโคปีน เดี๋ยวจะได้ทราบทีหลังนะคะว่าสารแต่ละตัวคืออะไรแล้วก็มันช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ อนุมูลอิสระที่ไปทำร้ายโปรตีนของกระจกตาเลนตาเรตินานะคะเราก็สามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้นะคะโดยการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระเบต้าแคโรทีนไลโคปีนลูทีนซีแซนทีนนะคะอนุมูลอิสระในของเหลวของดวงตามีมากทำลายเรตินาก็ป้องกันโดยการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระเบต้าแคโรทีนไลโคปีนลูทีนซีแซนทีนแล้วก็โรดอปซินนะคะก็เป็นโปรตีนในเซลล์ประสาทตาชนิดแท่งในเรตินาและจุดรับภาพ ก็จะป้องกันโดยการเสริมวิตามิน A เบต้าแคโรทีนแล้วก็สังกะสีนะคะอันนี้เราสามารถแก้ไขปัญหาของดวงตาและสายตานะคะโดยการใช้โภชนาการแล้ววันนี้นะคะเรามีการดูแลและถนอมสายตาเพื่อชะลอความเสื่อมได้อย่างไร อย่างแรกเลยนะคะเราต้องเลือกบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะให้มีความสมดุลนะคะดูแลน้ำหนักตัวนะคะอย่าให้อ้วนนะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอสวมแว่นกันแดดสวมอุปกรณ์ปกป้องดวงตานะคะหลีกเลี่ยงควันนะคะรวมถึงควันบุหรี่ ระวังปัญหาด้านสายตาและดวงตาของบุคคลในครอบครัวนะคะระวังปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่มีต่อสุขภาพดวงตาของตนเองระวังดวงตาติดเชื้อหากสวมคอนแทคเลนส์นะคะแล้วก็ให้พักสายตาจากการทำงานหนักอันนี้ก็เป็นการดูแลและถนอมสายตาเพื่อชะลอความเสื่อมของดวงตาของเรานะคะทีนี้นะคะมาดูนะคะว่าโภชนาการหรือว่าสารอาหารอะไรบ้างที่ช่วยดูแลสุขภาพดวงตาของเรา อย่างแรกเลยก็มีลูทีนเบต้าแคโรทีนซีแซนทีนไลโคปีนก็ไอ้นี้ก็เป็นสารที่ดูแลในเรื่องต่างๆนะคะลูทีนและซีแซนทีนช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าก็มาจากสารสกัดจากดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองเนี่ยจะมีสารที่สำคัญก็คือลูทีนและซีแซนทีนก็ทำหน้าที่กรองพลังงานแสง UV จากดวงอาทิตย์และแสง blue light หรือแสงสีฟ้าจากหน้าจอดิจิทัลแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นและสุขภาพดวงตาที่ดีขึ้นแล้วก็ปกป้องดวงตาในระยะยาวซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ทำการคิดค้นวิจัยแล้วนะคะว่าวันนี้สัดส่วนที่สามารถดูดซับแสงสีฟ้าได้ดีนะคะจะต้องมีลูทีนในปริมาณ5ต่อซีแซนทีนในปริมาณ1นะอัตราส่วน5ต่อ1นะคะแล้วก็จะต้องได้มาจากสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะอันนี้นักวิทยาศาสตร์วิจัยมาแล้วนะคะก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะก็กดไลค์กดหัวใจกด888นะให้นักวิทยาศาสตร์นิวทริไลท์ด้วยค่ะ นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะสารสกัดจากดอกดาวเรืองก็ช่วยให้มองภาพได้คมชัดและเห็นรายละเอียดของภาพดีขึ้นนะคะกรองแสงสีน้ำเงินจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชะลอการเกิดต้อกระจกแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระปกป้องดวงตาจากปัจจัยที่อาจทำลายจอประสาทตาเช่นการสูบบุหรี่มลพิษและก็ความเครียดนะคะ ตัวที่2สารสกัดจากผิวมะเขือเทศซึ่งจะอุดมไปด้วยไลโคปีนนะคะก็ไลโคปีนเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยปรับระยะโฟกัสใกล้ไกลสารสกัดจากผิวมะเขือเทศก็เป็นอีกหนึ่งในไฟโตนิวเทรียนที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้นะคะก็คือไลโคปีนเป็นสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่จะสะสมอยู่ด้านหน้าของดวงตาในกล้ามเนื้อปรับเลนนะคะช่วยควบคุมการปรับโฟกัสในระยะใกล้ไกลให้เป็นปกติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในช่วงเวลาที่ดวงตาอ่อนล้าชั่วขณะนะคะช่วยเสริมประสิทธิภาพการยืดงอเลนของดวงตาป้องกันโรคเกี่ยวกับดวงตาเช่นต้อกระจก เยื่อบุตาอักเสบแล้วก็ลดความเสี่ยงในเซลล์ลูกตาช่วยบำรุงสายตาให้มองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้นนะคะ สารสกัดตัวถัดไปนะคะก็คือเบต้าแคโรทีนหรือวิตามิน A ก็จะเป็นตัวช่วยปรับตาในที่ที่แสงน้อย ก็จะอยู่ในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่ร่างกายสามารถแปลงเป็นวิตามิน A ได้ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็สารสำคัญที่มีประโยชน์ก็คือกลุ่มแอนโทไซยาโนไซด์ก็ตัวนี้นะคะก็ป้องกันอาการตาบอดในเวลากลางคืนนะคะช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการมองเห็นในที่มืดนะคะแล้วก็ลดระยะเวลาในการปรับแสงจากสว่างไปสู่ที่มืดหรือที่มีแสงสลัวให้เร็วขึ้นนะเช่นพวกหลอดไฟแฟลชอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็บำรุงดวงตาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์ภายในจอประสาทตาทำให้เห็นภาพชัดขึ้นลดความเสี่ยงของอาการตามัวตาพร่าตาล้าสำหรับผู้ที่ต้องเผชิญกับแสงสว่างจ้ามากๆหรือแสงแฟลชเป็นประจำนะคะแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงจากโรคเกี่ยวกับดวงตาเนื่องมาจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นเช่นโรคต้อกระจกพออายุมากส่วนใหญ่จะเป็นกันเยอะพวกต้อกระจกต้อเนื้ออะไรพวกนี้นะคะแล้วก็โรคจอประสาทตาเสื่อมซึ่งอาจมีผลทำให้ตาบอดได้ สารตัวต่อไปนะคะก็คือสังกะสีก็จะช่วยดูแลรักษาสุขภาพของดวงตาและส่งเสริมการทำงานของวิตามิน A ก็จะเป็นตัวช่วยในการมองเห็นที่คมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะสังกะสีเป็นหนึ่งในแร่ธาตุสำคัญที่สนับสนุนสุขภาพดวงตาอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเป็นส่วนประกอบที่ช่วยในการมองเห็นภาพ ถ้าเราขาดธาตุสังกะสีตัวเนี้ยอาจนำไปสู่อาการตาบอดกลางคืนได้นะเพราะฉะนั้นสังกะสีนะคะก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพดวงตาก็ป้องกันอาการตาบอดกลางคืนเพราะสังกะสีเป็นส่วนประกอบสำคัญในดวงตาจำเป็นสำหรับการปรับสายตาให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนในขณะที่แสงน้อย มีผลลัพธ์จากงานวิจัยด้วยว่าการให้อาหารเสริมสังกะสีในผู้สูงอายุที่มีภาวะจอประสาทตาเสื่อมในระยะเริ่มต้นนะคะมันสามารถช่วยชะลออัตราความเสื่อมได้และคงการมองเห็นที่คมชัดไว้ได้มากกว่ากลุ่มผู้ที่ให้ยาหลอกนะคะแล้วก็ตัวสังกะสีนะคะก็ลดโอกาสการเกิดอาการจอประสาทตาเสื่อมซึ่งทำให้การมองเห็นภาพที่จุดกลางได้ไม่คมชัดเห็นสีผิดเพี้ยนมีจุดดำกลางภาพอาการตาแพ้แสงโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนื่องจากสังกะสีเป็นส่วนประกอบสำคัญในการเปลี่ยนแปลงวิตามิน A ให้เป็นเรตินอลซึ่งอาจเสื่อมได้เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้ววันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ปกป้องดวงตาและก็การมองเห็นก็จะมีสารไฟโตนิวเทรียนที่ช่วยปกป้องเลนกระจกตาเรตินามาคูล่าจากอนุมูลอิสระและแสงสีฟ้าสีม่วงน้ำเงินแสงที่มีพลังงานสูงนะคะไฟโตนิวเทรียนที่จะมาช่วยนะคะก็ได้แก่ลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนนะคะซึ่งอยู่ในผลิตภัณฑ์ไอเบรนพัทมัลติแคโรทีนของเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็ช่วยเสริมการทำงานของเซลล์ประสาทตาโดยเสริมวิตามิน A เบต้าแคโรทีนแล้วก็สังกะสีนะคะก็อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะคะลดปัญหาอนุมูลอิสระที่ผ่านเข้าสู่ดวงตาโดยเสริมสารต้านอนุมูลอิสระได้แก่เบต้าแคโรทีนไลโคปีนลูทีนซีแซนทีนนะคะ สารอาหารเพื่อสุขภาพดวงตานะคะก็จะมี 7 สารอาหารด้วยกันนะคะก็วิตามิน A เบต้าแคโรทีน ลูทีน ซีแซนทีน วิตามินซี วิตามิน E สังกะสี โอเมก้า 3 ซึ่งในผลิตภัณฑ์ไอเบนพลัสมัลติแคโรทีนตัวนี้นะคะก็จะมีในข้อที่ 1 2 3 แล้วก็ 6 นะคะก็คือ มีวิตามิน A เบต้าแคโรทีน ลูทีน ซีแซนทีน แล้วก็สังกะสีนะคะอย่างที่บอกนะคะลูทีน ซีแซนทีนก็มาจากสารสกัดจากดอกดาวเรือง ไลโคปีนก็จากมะเขือเทศ เบต้าแคโรทีน ก็สารตั้งต้นวิตามิน A นะคะแล้วก็สังกะสีนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ไอเบนพลัสมัลติแคโรทีนนะคะก็จะเป็นเม็ดสีส้มๆนะคะน่าทานมากๆเหมือนลูกอมเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสารสำคัญนะคะใน1แคปซูลว่ามีสารสกัดจากอะไรบ้างนะคะก็อย่างที่บอกสารสกัดจากมะเขือเทศสารสกัดจากดอกดาวเรืองซิงค์กลูโคเนตนะคะแล้วก็เบต้าแคโรทีนไม่เจือสีไม่ใช้วัตถุแต่งกลิ่นรสไม่ใช้วัตถุกันเสียไม่ใช้สารให้ความหวานนะคะไม่มีส่วนผสมของถั่วเหลืองแล้วก็ที่สำคัญผลิตภัณฑ์นิวทริไลท์มีความบริสุทธิ์ปลอดภัยได้ผลดีนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบย้อนกลับของนิวทริไลท์9ขั้นตอน ก็ขั้นตอนที่1การเลือกพืชพันธุ์นะคะขั้นตอนที่2การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ ขั้นที่3ก็คือการคัดเลือกฟาร์มขั้นที่4การเพาะปลูกขั้นที่5การเก็บเกี่ยวขั้นที่6การสกัดขั้นที่7การผลิตขั้นที่8การบรรจุ ขั้นที่9การส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้คุณนะคะวันนี้นะคะเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากๆมีที่มานิวทริไลท์ของเราสุดท้ายนะคะก็ฝากวิดีโอเกี่ยวกับสุขภาพดวงตาเรามาดูนะคะว่าเราสามารถดูแลสุขภาพดวงตาของเราได้อย่างไรนะคะ
คุณเป็นคนหนึ่งที่มีไลฟ์สไตล์แบบนี้หรือไม่ พวกเราใช้สายตากันมาแล้วหลายแสนชั่วโมง ยิ่งอายุมากขึ้น สายตายิ่งถูกทำร้ายมากขึ้น โดยเฉพาะในยุคดิจิทัล คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละกว่า 7 ชั่วโมง แสงสีฟ้าจาก UV และหน้าจอเป็นศัตรูตัวร้าย ที่สร้างความเสียหายต่อดวงตา จนทำให้เกิดอาการ Computer Vision Syndrome เช่น ตาเบลอ มองเห็นภาพไม่ชัด และการโฟกัสไม่ดี และอาจนำไปสู่โรคทางตา เช่น โรควุ้นในตาเสื่อม โรคจอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก และโรคอื่น ๆ ได้ คุณดูแลดวงตาของคุณแล้วหรือยัง รู้หรือไม่ สารอาหารเหล่านี้ช่วยดูแลดวงตาคุณได้ ลูทีน ซีแซนทีน เบต้าแคโรทีน ไลโคปีน และสังกะสี เพื่อสุขภาพดวงตาของคุณในยุคดิจิทัล ปรับตาสู้แสง มองเห็นคมชัด ปรับโฟกัสภาพดี ปกป้องแสงสีฟ้า ดูแลดวงตาคุณในวันนี้เพื่ออนาคตที่สดใส